ใครที่หน้ามันแล้วก็เป็นสิวง่ายนะครับ ลองฟังคลิปนี้ดูแล้วเอาไปทำตามเนาะ จะได้แก้ปัญหานี้ได้นะครับ แล้วก็หน้าได้เนียนหน้าใสเนาะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสาเหตุคืออะไรนะครับ สาเหตุจากหน้ามัน แล้วก็พอหน้ามันเนี่ยมันก็เป็นสิวถูกไหมครับ เวลาหน้ามันเนี่ยมันจะสะสมสิ่งสกปรกได้เยอะ พอสะสมสิ่งสกปรกได้เยอะ มันก็อุดตัน อุดตันก็กลายเป็นสิว โอเคไหม ทีนี้เราก็รู้แล้ว เราต้องแก้ที่หน้ามัน หน้ามันเกิดจากอะไร หนึ่งกรรมพันธุ์ครับ กรรมพันธุ์ผลิตไขมันเยอะ หรือในผู้ชายน่าจะมัน เยอะอยู่แล้ว ซึ่งไอเนี้ยคุณแก้ไม่ได้ คือรูขุมขนคือเกิดมาคนหน้ามันก็คือเป็นคนหน้ามันตั้งแต่เกิด หน้าแห้งก็หน้าแห้ง หน้าดีก็คือหน้าดีตั้งแต่เกิด รูขุมขนเล็กกลางใหญ่ โอเค มันแล้วแต่กรรมพันธุ์นะ ใครรูขุมขนใหญ่ ก็คือกรรมพันธุ์รูขุมขนใหญ่ โอเคไหม คือคุณไม่ต้องไป guilty นะ แต่มันมีสกินแคร์ที่ช่วยได้ ที่ทำให้ดีขึ้น โอเคไหมครับ แต่คุณผมไม่อยากให้คุณเปรียบเทียบอะบางคนเกิดมาแบบหน้าดีตั้งแต่เกิดอะแต่เราเกิดมารูขุมขนใหญ่หน้ามันอะ เออ เราจะเทียบอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราให้เราเทียบว่าสมมุติวันนี้เรารูขุมขนใหญ่หน้ามันเป็นสิว เราดูแลตัวเองวันนี้ครับ ผ่านไปอีกหนึ่งเดือน เฮ้ยมันดีขึ้นเยอะหรือเปล่า เดือนที่สองดีกว่าเดือนแรกไหม เดือนที่สามดีกว่าเดือนแรกยังไง ดีกว่าเดือนที่สองไหม อะไรอย่างเงี้ย ให้เราเทียบกับตัวเองนะ เราได้ไม่เครียดนะครับ เพราะว่าผิวหน้าแต่ละคนมันต่างกันจริงๆนะ ยิ่งเรื่องร่างกาย genetic เนี่ย โอ้โห แต่ละคนไม่เหมือนกันเลยนะ เอ่อ พวกสกินแคร์มันเลยต้องเป็นสูตรเฉพาะบุคคล ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างเฉพาะนะ นะครับ แล้วก็คลิปสกินแคร์หลังจากนี้ที่ผมทำเนี่ย ผมก็อาจจะไม่ได้บอกเลยว่าตัวนี้ช่วยอะไรนะ แต่ผมจะไกด์ให้ แล้วถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าคุณควรใช้ตัวไหน แนะนำให้ทักมาปรึกษาผมนะ เพราะแต่ละคนอาจจะใช้ไม่เหมือนกันจริงๆนะครับ ถ้าเกิดแนะนำกว้างๆไปแล้วแบบคุณใช้แล้วมันไม่เห็นผลถูกไหม มันก็ไม่ มันก็เสียดายเงินน่ะนะครับ ก็ใครอยาก หายจริงๆอ่ะ อยากดีขึ้นจริงๆ แนะนำปรึกทักมาปรึกษาส่วนตัวดีกว่านะ ผมได้แนะนำสกินแคร์ให้ถูกต้องเนาะ ต่อมาก็เป็นฮอร์โมนเนาะ คือถ้าเกิดช่วงวัยรุ่นเนี่ยฮอร์โมนก็จะพุ่งพล่านนะ เออ ถ้าเกิดช่วงวัยรุ่นน่ะจะมีปัญหาหน้ามันเยอะ แต่ถ้าเกิดวัยผู้ใหญ่ไปแล้วอ่ะจะไม่ค่อยมีปัญหาหน้ามันแล้ว แต่วัยผู้ใหญ่จะมีปัญหาหน้าแห้ง พอหน้าแห้งก็หน้าเหี่ยว นะครับ อ่า อันนี้อีกปัญหาหนึ่งเนาะ อันนี้สำหรับวัยผู้ใหญ่นะครับ อ่า ก็เรื่องฮอร์โมนเนาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ล้างหน้ามากเกินไปนะครับ ล้างหน้ามากเกินไปก็คือล้างใช้น้ำเปล่าอ่ะล้างหน้า แบบ อ่ะ เหมือนเด็กผู้ชายใช่ไหมมาปุ๊บ ตอนเที่ยงเอาละเอาน้ำเปล่าล้างหน้า ตอนเย็นเอาน้ำเปล่าลูบหน้าแล้วคิดว่าเอ้ยมันกำจัดสิ่งสกปรกไม่ใช่นะครับ การที่เราเอาน้ำเปล่าล้างหน้าบ่อยๆ มันไม่ทำให้สิ่งสกปรกหายไป แต่มันทำให้หน้าเรามีสิ่งสกปรกสะสมเยอะกว่าเดิม คือ ไขมันเนี่ยน้ำหน้าที่มันมันเนี่ยมันคือไขมันใช่ไหมครับคุณไม่สามารถเอาน้ำเปล่ามาล้างไขมันที่หน้าคุณออกไปได้ แต่ทุกครั้งที่คุณล้างน้ำเปล่าเชื้อโรคจากมือเชื้อโรคจากน้ำก็จะมาติดหน้าคุณเพิ่มขึ้น นะครับฉะนั้นไม่แนะนำให้อ่ะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะควรใช้โฟมล้างหน้า นะครับ ต่อมา คือเราใช้ผลิตภัณฑ์ไม่เหมาะกับผิวนะครับเอ่อบางคนอ่ะหน้าแห้ง นะครับคือบางคนอ่ะหน้าปกติแหละ แต่พอใช้ผลิตภัณฑ์โฟมล้างหน้าหรือว่าสกินแคร์ที่ทำให้หน้ามันแห้งอะครับ get ไหมคือเราไม่รู้อะว่านี้มันทำให้หน้าแห้งแต่ว่าปกติหน้าเราไม่ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะแต่พอเราใช้โฟมล้างหน้าตัวนี้ล้างปุ๊บอ้าวหน้าแห้งนะหน้าแบบเอียดอาร์ตเลย พอหน้ามันแห้งเกินไปอ่ะร่างกายจะผลิตความมันเพิ่มขึ้นเพื่อให้หน้าเราชุ่มชื้น แล้วเราก็กลายเป็นคนหน้ามันเฉยเลยจริงๆสาเหตุของคนหน้ามันอ่ะคุณต้องเช็คนะ คุณอาจจะเป็นคนที่หน้าแห้งมากๆจนหน้าผลิตความมันออกมาเพื่อชดชดเชย เออแล้วการที่คุณเป็นคนหน้าแห้งมากๆเนี่ยเกิดจากอะไรถ้าเกิดเกิดจากว่าคุณเนี่ยใช้สกินแคร์ที่ทำให้หน้าแห้งคุณก็เปลี่ยนสกินแคร์หรือคุณเป็นคนหน้าแห้งจากกรรมพันธุ์ อยู่แล้วจนผลิตไขมันออกมาเพิ่มอ่ะอันนี้ก็จะใช้สกินแคร์เพิ่มความชุ่มชื้นหรือเกิดคุณเกิดมาปุ๊บคุณหน้ามันตั้งแต่แรก ไอเนี้ยก็ใช้สกินแคร์ลดความมันเห็นไหมครับเออเนี่ยผิวหน้าแต่ละคนเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันใช้ไม่เหมือนกันเลยนะ เออโคตรไม่เหมือนกันเลยนะครับว่าคุณมีสาเหตุจากอะไรนะครับอ่าลองลองไปทบทวนดูเนาะใครไม่ชัวร์ก็ทักมาถามมามาคุยปรึกษากันหลังไมค์เนาะ นะครับแล้วก็พฤติกรรมนะเช่นเอ่อนอนดึกนะกินของทอดของมันของหวานอันนี้ตัวดีเลยของทอดของมันของหวานนะทำให้หน้ามันด้วยนะ โอเคทีนี้ step การแก้ไขล่ะเราจะแก้ยังไงอันดับแรกสกินแคร์สำคัญที่สุด สกินแคร์ต้องเหมาะกับผิว นะต้องย้อนไปดูว่าผิวคุณเป็นแบบไหนนะ classify ให้ออกนะว่าเป็นคนหน้าแห้ง จนแห้งแล้วมันผลิตความมันออกมาชดเชยหรือคุณเป็นคน เอ่อไปใช้สกินแคร์ที่ทำให้หน้าแห้งเกินไปจนหน้าผลิตความมันออกมาหรือคุณเป็นคนที่เกิดมาปุ๊บหน้ามันอยู่แล้ว อันนี้ต้องดูแต่ละคนนะต้องเช็คตัวเองนะครับอ่ะ โอเคทีนี้คุณเลือกสกินแคร์ให้เหมาะนะครับเลือกสกินแคร์เนี่ยเอ่อเริ่มเริ่มต้นนะ basic เลยนะครับโฟมล้างหน้าก่อน โฟมล้างหน้าเลือกให้เหมาะแล้วล้างหน้าเช้าหนึ่งรอบเย็นหนึ่งรอบโอเคไหมไม่ล้างแค่ครั้งเดียวนะใช้โฟมไม่ต้องกลัวเปลืองนะครับเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งเลย นะครับตัวที่สองเนี่ยพอเราใช้โฟมล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าใครมีงบเพิ่มแนะนำให้ใช้โทนเนอร์ โฟมใช่ไหมโฟมก็คือเราล้างหน้าใช่ไหมครับล้างหน้าซับหน้ากับทิชชู่น้ำไอ้ผ้าขนหนูเสร็จปุ๊บโทนเนอร์เนี่ยจะเหมือน feeling น้ำตบนะโทนเนอร์จะเหมือนน้ำตบนะครับคือเวลาเราใช้โทนเนอร์เนี่ยเราเหยาะใส่สำลีแล้วเอามาเช็ดหน้าอีกครั้งหนึ่ง โทนเนอร์เนี่ยจะเป็นตัวปรับสภาพผิวหน้า ให้มันเป็นปกติ อ่าแล้วทำให้สกินแคร์ที่เราจะใช้หลังจากนั้นอ่ะซึมดีขึ้นให้ครบถ้วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเปรียบเทียบง่ายๆการที่เราล้างหน้าเหมือนเรากวาดบ้าน แต่การใช้โทนเนอร์เหมือนการถูพื้นนะเหมือนเออเรา clean หน้าอีกทีหนึ่งนะโทนเนอร์เราใช้แบบตบก็ได้เหยาะๆก็ตบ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 ก็ได้แต่ถ้าผมแนะนำอ่ะเหยาะโทนเนอร์ครับใส่ในสำลีแล้วก็เอาเช็ดหน้านะมันจะเหมือนกับการที่เราทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งบางทีบางคนล้างหน้าไม่สะอาดไงพอเอาโทนเนอร์เช็ดปุ๊บโอ้โหออกมาเลยดำเลยนะ อ่ะต่อมานะครับทีนี้เราก็เลยเราก็มาใช้เซรั่มต่อได้แล้วพอเราใช้โทนเนอร์ปรับสภาพผิวใช่ไหมก็ใช้เป็นตัวเซรั่มนะเป็นขวดนะเซรั่มคืออย่างที่บอกมันมีสูตรเฉพาะคนเลยนะ นะเออเซรั่มเซรั่มลดสิวไหมเซรั่มลดริ้วรอยไหมเซรั่มเพิ่มความชุ่มชื้นหรือเซรั่มหน้ามัน แล้วแต่คน ถูกไหมต้องดูสาเหตุกันนะครับแล้วก็ใช้มอยเจอไรเซอร์แต่ว่าคนที่หน้ามันเนี่ยนะไอ้ที่ผมพูดเคสที่แบบเกิดมาหน้ามันเลยแล้วกันเนาะ ถ้าคนที่เกิดมาหน้ามันเลยเนี่ยเซรั่มที่ใช้ต้องเป็นเซรั่มลดความมัน โฟมที่ใช้ต้องเป็นโฟมลดความมัน นะ มอยเจอไรเซอร์มอยเจอไรเซอร์ที่ใช้เนี่ย ต้องเป็นตัวที่บางเบาที่สุด ไม่ควรทาหนาเพราะคนหน้ามันอ่ะน่าจะมันอยู่แล้วต้องใช้สูตรบางเบาเลยหรือบางคนหน้ามันมากอะครับก็จะใช้แค่ตัวเซรั่ม เดี๋ยวไหมล้างหน้าโทนเนอร์เซรั่ม จบตัวสุดท้ายคือกันแดด นะครับกันแดดทุกคนต้องใช้นะครับถ้าไม่ใช้กันแดดเนี่ยระยะยาวหน้าเป็นฝ้าแน่นอนนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรคผิวหนังตามมาด้วยนะครับปิดท้ายด้วยกันแดดนะโอเคไหมนะครับกันแดดก็ต้องเหมาะกับคน ที่หน้ามันด้วยนะเออถ้าเกิดทากันแดดหนาเกินไปโหหน้าเยิ้มหน้าเมือกเลยนะครับเนาะก็ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่แต่ก่อนเคยมีปัญหาสิวเนาะสิวผดสิวผื่นอะไรเงี้ยดูแลตัวเองมาเรื่อยๆจนแบบเออเนี่ยหน้าก็ใสแล้วนะครับก็ใช้ product ที่ผมทำนี่แหละนะครับคือไป co กับแบรนด์นะมี partner ให้นะครับก็ใครอยาก ได้คำปรึกษานะ ก็ทักมาถามได้นะครับว่าเออควรดูแลยังไงนะไม่ว่าคุณจะเป็นผิวยังไงนะผมดูแลได้หมดเลย นะครับแล้วก็ผมจะแนะนำ product ให้ว่าคุณควรใช้ตัวไหนเนาะนะครับจริงๆ detail มันจะมีลึกกว่านี้อีกนะครับแต่ว่า เอาละวันนี้ให้ทุกคนเข้าใจสาเหตุก่อนว่าเราหน้ามันเนี่ยเราควรแก้ไขยังไงนะครับเออแล้วก็ถ้าเกิดเราแก้ไขหน้ามันได้อะเออจำตอนแรกได้ไหมว่าไอ้ความมันอ่ะมันเก็บ มันเก็บสิ่งสกปรกแล้วมันทำให้เกิดสิวไงถ้าเกิดเราลดความมันได้ก็ลดสิ่งสกปรกได้ใช่ไหมสิวก็เกิดน้อยลงนะครับ เนาะหวังว่าคลิปนี้จะได้ประโยชน์นะครับถ้าเกิดใครอยากปรึกษาปัญหาผิวก็ทักไลน์ด้านล่างเนาะแล้วก็พิมพ์คำว่า ผิวเข้ามานะครับพิมพ์คำว่าผิวเข้ามานะครับแล้ว ก็จะมีแบบฟอร์มให้เนาะก็กรอกดูว่าคุณมีปัญหาอะไรยังไงนะเดี๋ยวปรึกษาคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ